เออ แล้วจะคุยเรื่อง แช่น้ำแข็งเนาะ อืม เรื่องแช่น้ำแข็งเนี่ยก็ต้องขอขอเตือนนะว่ามันไปวัดอะไรไม่ได้หรอก ผมเห็นทำกันเยอะนะเรื่องแช่น้ำแข็งเนี่ย อืม อาจารย์เอกเขาก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะในกลุ่มไลน์เอ้ยในกลุ่มบ้านเขียว แล้ว เอาอินทผลัมไปแช่มั่ง เอาน็อตไปแช่มั่ง เอาแหวนรองน็อตไปแช่มั่ง มันก็ขึ้นฟอง มันก็ขึ้น ขึ้นผลึกขึ้นอะไรของมัน
อันนี้อินทผลัม เนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนกันเห็นปะ คือมัน มันบอกไม่ได้หรอกครับว่าอันไหนมีพลังงานหรือไม่มีพลังงานเพราะว่าวัตถุธาตุวัตถุธาตุ ทุกอย่างอ่ะมันมีคลื่นมีพลังงานอยู่อยู่ในนั้นนะนะ อืม เนี่ย มันก็กระจายเป็นฟองเหมือนกัน อันนี้ทดสอบดูนะครับทำให้ดูว่าเนี่ย เราใช้แหวนที่เป็นโลหะเนี่ยมันก็ น้ำแข็งลักษณะของการ เป็นฟองหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ต่างจาก Tensor ring นะ คืออยากจะบอกว่าไม่ว่าวัตถุอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะขึ้นประมาณเนี้ย เพราะว่าลองมาหลายวัสดุแหละ อีกอันหนึ่งใช้ลูกอินทผลัมมันก็จะมันขึ้นแบบนี้เหมือนกันผลไม้ก็ขึ้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยก็จะขึ้นเหมือนกัน
ก็คืออยากให้เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีพลังงานของมันอยู่แล้ว แต่ว่า สำหรับในเรื่องของ Tensor ring เนี่ยมันมันก็แล้วมันแล้วแต่ว่าพลังงานนั้นจะเอาไปใช้ในส่วนไหน มันจะให้คุณหรือให้โทษ ซึ่งการแช่น้ำแข็งเอาไปวัดอะไรตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าอะไรดีไม่ดีมันไป อะไรดีหรือไม่ดีมันจะรู้ได้ด้วยการแช่น้ำแข็งไม่ไม่ได้เลย มันจะไปรู้ยังไง ถูกไหม เออ และแบบไหนเหมาะกับทุกคนที่สามารถใส่ได้สามคลื่นปู่สลิม นี่เลยสามคลื่นนะครับ จะวงเล็กวงใหญ่ผมก็ใส่แค่สามคลื่นเท่านั้น หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่สี่ หนึ่งแปดแปดนะ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่พื้นพื้น หนึ่งแปดแปดนี่เอาไว้เสริมของคลื่นนี้ นะครับ พูดถึงไหนแล้ว เออน้ำแข็ง เรื่องเรื่องน้ำแข็งอ่ะ อืมน่ะเอาไปวัดอะไรไม่ได้เอาไปดูอะไรไม่ได้ดูไปก็เท่านั้นแช่ไปก็เท่านั้นพอของเอาไปใช้แล้วป่วยกันก็เอาก็ไม่ก็มีแต่แช่น้ำแข็ง ก็วัดอะไรไม่ได้ว่ามันจะเอาไปใช้แล้วดีไม่ดี มันวัดที่อะไรวัดที่ตัวเรา วัดที่ตัวเรา อย่างคลื่นอื่นๆน่ะ ที่สรรหามาทำกันอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องใช้ ถ้า ถ้าอยากจะลองทำนะ ถ้าอยากจะลองทำ แต่ผมไม่แนะนำแล้วก็ไม่สนับสนุน ถ้าอยากจะลองทำ ให้คุณถอดคลื่นปู่สลิมให้หมดเลย แล้วคุณก็ใช้คลื่นนั้นนะไปคลื่นเดียวเลย สักอาทิตย์หนึ่ง แต่ แต่คุณจะรู้รับผิดชอบตัวเองนะ คุณจะป่วย คุณจะอะไร อันนั้นมันเรื่องของคุณแล้วนะ นั่นคือทดลองกับตัวเองเลย แต่ผมมาเจอมาแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูได้ ผมเจอมาแล้วนะครับ ผมลองมากับตัวแล้วนะ มีอยู่ช่วงที่ผมไม่ได้ใส่ของปู่สลิมเลย อืม แล้วผมก็ได้รู้กับตัวเองว่ามันไม่ work นะครับ ซึ่งทำให้ผมไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า ไม่เอาใครมาเป็นหนูทดลอง ไม่เอาใครมาเสี่ยง แล้วก็ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ ใส่หนึ่งสี่สี่วงเดียวก็ได้ ใส่หนึ่งสี่สี่วงเดียวก็ได้ครับ เนี่ย ดีกว่าไม่ใส่เยอะ โอ้โห ก็ ก็ผมเข้ามาในวงการนี้ได้ก็เพราะแหวนวงแรกนั่นแหละ แหวนวงเดียวเลย ได้แหวนคนละวงที่อาจารย์แอมทำให้นะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งสี่สี่ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก่อนที่ใครเขาจะมาว่าเราได้นะ ไอ้เรื่องคลื่นน่ะ เอามา เอา เอาเครื่องมาวัดคลื่นหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ มันวัดไม่ได้นะ แท้ไม่แท้มาวัดตรงนั้นไม่ได้ บางคนเนี่ยเอา Tensor ring ไป เอ่อ เอา เอา Tensor ring ไป นะ ตอนแรกเอา เอาเครื่องไปจี้ตู้เย็นจี้นู่นจี้นั่นใช่ไหม แล้วเครื่องมันดังแต๊ะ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 มันมีรังสีใช่ป่ะ แต่พอเอา Tensor ring ไปแหย่ใกล้ๆปุ๊บ อ่า มันเงียบมันเหลือศูนย์ถูกไหม ส่วนใหญ่ก็จะไปเห็นอย่างนั้น แล้วก็มีคนทำกันเยอะแยะเลย แต่เคยลองหรือยัง ลองเอา Tensor ring เอาออกแล้วเอามือเปล่าๆเนี่ยไปบังมันดู มันเงียบนะ ลองทำดูยัง คือในกลุ่มเนี่ยก็ลองทำดูแล้ว แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ Tensor ring ก็คือเอาอะไรไปบังมันอะเอาอะไรไปบังมันมันก็เงียบเลยนะ อาจารย์ที่ปรึกษาก็ลองไหนลองเอา Tensor ring ออกดิ แล้วเอาเอาใบยอไปบังบังเครื่องดู เอ้ามันเงียบ เอ้ามันเหลือศูนย์ เอ้าทำไมเป็นงั้นอ่ะ แล้วถ้าอย่างนี้มีใครที่รู้เรื่องนี้แล้วก็บอกว่าว่าคนที่เอาไปวัดว่าเทน Tensor ring กันคลื่นได้งั้นก็หาว่าเรา fake สิ อย่ารอให้คนอื่นมาว่าเราได้ดีกว่า นะ ให้วัดผลจากตัวคนใช้ดีที่สุด ว่าเรารู้สึกยังไง เนี่ย มันต้องอยู่บนหลักของเหตุและผลด้วยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อใครที่ไหนไม่รู้เขาก็จะว่าเราได้นะถ้าเราไม่มาพูด ถูกไหม เพราะเดี๋ยวก็ต้องมีคนทำว้าย ปลอมนี่ว่าว้ายเฟกว้ายอำกันนี่อ้าว มันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเออ ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ค่อยอินกับการที่ใครเอ่อทดลอง Tensor ring ด้วยการแช่น้ำแข็งเพราะว่าตรงนั้นมันเอามายึดโยงไม่ได้เลยว่ามันจะให้คุณหรือให้โทษ นะ ถ้าจะให้คุณให้โทษต้องลองกับตัวเองครับ นะ โอเคเนาะเคลียร์เนาะเออ เจอเพื่อนแล้วครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน สามคลื่นปู่สลิมครับ สามคลื่นปู่สลิมเลยคือนั่นน่ะต้นตอของสิ่งมีชีวิตต้นตอของทุกสรรพสิ่งเลย คือที่มันใช้ได้เพราะทุกคนก็มีเหมือนกันทุกสรรพสิ่งก็เป็นเหมือนกัน นะครับมาจากที่เดียวกันทั้งนั้นนั่นแหละ ค่อนข้างเคลียร์เนาะ งานไม่ได้ทำเลย <laughs> โอเคนั่งดัดแหวนต่อนะครับทิ้งคำถามไว้นะ อ่านมั่งไม่อ่านมั่งก็ขอโทษนะครับ เส้นเลือดสมองตีบใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้หมด ใช้ได้หมด นะครับ คนที่มีปัญหาลิ่มเลือด อะไรพวกเนี้ย แนะนำให้ไป grounding หรือถ้าไม่สะดวกเรื่อง grounding ไปทำ grounding เนี่ยเอาเกลือละลายน้ำแล้วก็แช่ฝ่าเท้าจำลองการ grounding ได้เพราะว่า ถ้าใครที่ติดตามบ้านฟ้าก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ หมออ่ะ เอากล้องจุลทรรศน์ตรวจดูเซลล์เม็ดเลือด ตอนแรกมันเป็นลิ่มหลังจากที่ไปเดินชายทะเลมาสิบนาทีแล้วกลับมาดูใหม่เลือดเรียงตัวเป็นเม็ด เป็นเม็ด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  เป็นลูกโป่งเลย เลือดไม่ก่อตัวเป็นลิ่มไม่ก่อตัวเป็นก้อนเลย ก็คือการการที่เราได้ถ่าย ถ่ายประจุ คลื่นไฟฟ้าเนี่ยที่มันวิ่งอยู่ในตัวเนี่ยเพื่อทำให้กดภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบเลือดระบบไหลเวียนในร่างกายเนี่ย นะทำให้เรามีปัญหา การ grounding เนี่ยก็คือการเอาประจุพวกนี้ออกจากตัวแล้วก็แลกเปลี่ยนทำให้มันสมดุลคือเชื่อมต่อกับ แลกประจุอะคือในตัวเราอย่างตัวเรามีประจุบวกอย่างเดียวใช่ไหมพอไปเหยียบผืนดิน เหยียบผืนดินใช่ไหมในผืนดินก็เป็นประจุลบ พอมันเข้ามาก็สมดุล ประจุอิเล็กตรอนบริสุทธิ์อิเล็กตรอนบริสุทธิ์เลยนะ นั่นแหละ ก็เหมือนทำไมอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยถึงได้มี มีประโยชน์กว่า อาหารที่มันสดใหม่ นั่นแหละเพราะว่ามันมีชีวิตนี่แหละนะ